สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้ำเพชรโพสต์ลั่น จะบ้าตาย น้ำเพชรลั่นไปกันใหญ่ ปม อุ้มคนจีนเรียกค่าไถ่ ฉันมีมง ไม่ใช่ นางงาม จังหวัด ตกใจกันหมดแล้ว แจงลั่น มีมงระดับประเทศ ไม่ใช่นางงามจังหวัด ฉันจะบ้าตาย รายนาที น้ำเพชรโพสต์แล้ว ลั่นไปกันใหญ่ สวย รวยมาก ไม่ต้องจับใครเรียกค่าไถ่ เมื่อกลางดึกวันที่ 18 เมษายน 2566 น้ำเพชร ตรียาภา มิสเอิร์ธไทยแลนด์ มิสเอิร์ธไทยแลนด์ 2019-2020 ออกมาโพสต์ลั่น หลังจากมีข่าวจับนางงาม น้ำเพชร อดีตผู้สมัครนางงามเวทีดัง ร่วมขบวนการอุ้มรีดแก๊งจีนเทาว่า โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว นางงามน้ำเพชรที่อุ้มคนจีนเรียกค่าไถ่ไม่ใช่หนูค่ะ หนูชื่อ น้ำเพชร ตรียาภา ไม่ใช่ น้ำเพชร เพชรลดา คนละคนค่ะ หนูมีมง ตำแหน่งระดับตัวแทนประเทศไทยมิใช่นางงามจังหวัด เพราะฉะนั้นจะมาลงน้ำเพชรนี้ไม่ได้ แก้ข่าวด่วน พร้อมทั้งยังลั่นอีกว่า ฉันจะบ้าตายรายนาที ขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์เข้าใจผิดไปแล้ว อาทิดีนาเนียที่เห็นโพสต์นี้คิดไปแล้วจริงๆ แวบแรกก็คิดเหมือนกันค่ะ เพิ่งดูคลิปเห็นอยู่เกาหลี น้องก็คิดว่าพี่เข้าใจผิดไปแล้วค่ะ ตกใจมาก เป็นต้น โดยน้ำเพชรก็เข้ามาตอบคอมเมนต์ด้วยว่า คนละคนกันเลย พี่สวยและรวยมากอยู่แล้ว ไม่ต้องจับใครเรียกค่าไถ่ค่ะ มีแต่จับมาหอมแก้ม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ